ฝนก็สรรหามานะ
ไปเที่ยวเปโต๊ะลอซู ดอยมะม่วง30,000กันค่ะ เริ่มต้นด้วยโคลนเละๆตามสไตล์ ลุยน้ำด้วยค่ะ ฝนตก ระหว่างทางมีร้านค้าด้วยนะคะ นี่ถึงแคมป์แล้ว ไม่อยากจะเชื่อมีร้านขายของ มีร้านขายข้าว ขนมกรุบกริบเครื่องดื่ม
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือน้ำตกใกล้ๆแคมป์ค่ะ ดีมาก ใสมาก แช่น้ำเย็นชื่นใจ อาบน้ำตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่คือแคมป์ที่พักของพวกเรา จากนั้นวางเป้เสร็จก็เดินไปเที่ยวน้ำตกรูปหัวใจเปโต๊ะลอซูกันค่ะ ทางประมาณเกือบ2 กิโลเมตร ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากจนเกินไป มีสลับขึ้นลงขึ้นลง ดึงเชือกด้วยค่ะ ระมัดระวังหน่อยอาจจะลื่นได้ ตรงนี้สวยมาก มีสะพานไม้ไผ่ข้ามลำธาร อันนี้คือมุมที่เห็นจากสะพาน เดินเข้าป่าไผ่อีกนิดนึง สามารถมองเห็นน้ำตกเปโต๊ะจากมุมไกล ข้ามน้ำมีเชือกให้ค่ะ เย้ ข้ามสะพานสุดท้ายใกล้แล้วได้ยินเสียงน้ำตกดังชัดมาก ว้าว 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 คือร้องว้าวไปบ่อยมาก มันสวยจริงๆ น้ำตกรูปนี้เลย ใช่แล้วพี่ใหญ่มาก อันนี้กับแก๊ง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 น้องๆค่ะ โอเคเดินทางกลับ จบวันนี้ด้วยมื้อเย็นแสนอร่อยจากทัวร์
โอ้โห
ตบท้ายด้วยของหวาน
คนเก่งกำลังตาม
เช้าวันรุ่งขึ้นเราต้องเดินทางไปดอยมะม่วง30,000 สวัสดีทะเลหมอกตอนเช้า
Hello
อากาศดีค่ะ
ดึงเชือกหน่อยจุดชมวิว
แน่นอนมีดึงเชือกอีกแล้ว ประมาณ3รอบ ทางค่อนข้างชันค่ะ
สวยมากชันมาก
จากมุมนี้มองเห็นน้ำตกปิตุโกหรือเปโตะ
โอเค นี่คือจุดชมวิว ที่12,000
ใช่แล้ว 15,000 นี่คืออะไรนะ วิวสวยมาก วิวสวยมากจริงๆ ตะโกนไปหลายรอบ
ห้ามผู้ใด
อันนี้กองหินที่ระลึกในตำนาน
ขึ้นเหยียบ ก็เจอ
กะเจอหมอกะตุ
วัตถุ
ถึงแล้วค่ะ ยอดดอยมะม่วง30,000 นู่น มองจากมุมหนึ่งตรงนู้นเป็นยอด แล้วก็ไหลเป็นสันไปข้างๆ มุมนี้จากทางเชื่อมระหว่างดอย30,000ไปน้ำตกค่ะ น้ำเย็นชื่นใจ มีหลายจุดมากเลยที่สามารถแวะเล่นน้ำได้ ทานข้าวกลางวันในน้ำซะเลย เช้าวันรุ่งขึ้นเดินทางกลับค่ะ ขอบคุณคณะทัวร์